อ่าตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดือออกจากอะไรแล้วครับ
อ่ะ
ออกจากอะไร
ออกจากอิมแพคเมืองทองธานีครับผม
นั่นไหนทอง
ฮะ
ไหนทอง
นั่นดิแถวไหนวะ มันจะฝังอยู่ข้างในนี้ก็เป็นได้
เฮ้ย เจอสาวป่ะ เจอสาว
แล้วตารางไหมล่ะ
น่ารัก ขอขึ้นรถก่อนนะครับ
เครียดไหมปลาย
อาทายเอาลุกก่อน
อ่ะ
ลุก หน้าเหมือนจานเลยแล้ว
น้ำจิ้มกิน
ตอนนี้เราก็
หารถไม่เจอ
หารถไม่เจอเราก็กำลังเดินหากันอยู่ต้องเดินตามแถวไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
แม่งแถวลงเหวก็ลงตามเลย
จะอยู่ตุ้มๆตามๆ
เฮ้ยเจอรถแล้วครับ
เจอรถแล้วเรารถคันที่เท่าไหร่ครับ
นะ
เรารถคันที่เท่าไหร่
ที่สี่ครับ
ใช่เหรอ
อันนี้ไอ้สัตว์
ไหนแล้วมันบอกอ่ะ แก ใช่วะ ไม่ก็รู้ทำไมเรานั่งมาคล้ายๆสีอะไรวะ
ปิวเวีย
อันนี้ก็ขึ้นรถแล้วนะครับ
เราได้ขึ้นมาบนรถแล้วครับ เน็ตเราเดี๋ยวเราจะเดินทางไปไหนต่อครับ
อ๋อคาดว่าน่าจะเป็นจังหวัดตาก
ฮะ
เราจะกลับตากกันแล้ว
ผมแค่ว่า
โอ้น้ำหายเย็นแล้วบอสเครียด
น้ำอะไรวะ
น้ำเราอะ
เครียดไหมครับ
มาก
เน็ต
แล้วมึงเอาดันบอก
เน็ต เท่ไหม
อันนี้เฮียอันนี้บอดี้การ์ด ไปเฮีย ตังมาหน่อยห้าร้อย จัดไปกูยังไม่มีสักบาท
ตอนนี้เราก็ออกจาก Impact แล้วครับ เราอาจจะไปสวนสยามไม่แน่ก็ไปหา อาหารเที่ยงทานก่อน เข้ามาทางไหนวะเน็ต
ข้างหลัง
นี่นี่เราเข้ามาในเมืองทองหรือว่าอะไร
อืม
ใช่เหรอ
ก็ใช่ดิ
เออวะ
นี่ก็ Impact แค่นั้น
อืม
Impact เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ยอันเนี้ย เอาไว้ทำอะไรวะบอล
มันดี
ฮะ
ไว้ดี ไว้จัดงานแล้ว กูเคยมาแล้วใช่ไหมนะ เออ
เมืองเงินอันเนี้ย
เมืองทองมันเหมือนเหมือนกับประเทศประเทศหนึ่งเลย
ฮะ
เหมือนกับประเทศประเทศหนึ่งเลย
บอสทำไมมันคอนโดเป็นล้านเลยวะนะ
อืม
ดิฟแก้วด้วยเฮียเครียด
รู้ได้ไงเนท
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้บอสโรงเรียนเวียงตาก
ไหนวะ
เนี่ย
เออ กรมที่ดินก็มา ครับเราขอจบคลิปไว้แค่นี้ ไปลุ้นกันต่อว่าเราจะไปไหน